หาหมองเขาบ่ได้บ่เฮ็ดจังใด อึ๊บเรียบร้อย เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ยสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเช้าตู้ของวันหยุดเลยครับผมพี่น้องเกือบประมาณเจ็ดโมงกว่าแปดโมงนี่แหละ ก็บ่ตู้ปานใด ก็เดินทางไกลครับมื้อนี้พี่น้อง มา ข้ามเขตมาทางหนองคายเลยครับผม ก็เอานกต่อตัวใหม่มาเปิดโตเลยครับผมพี่ละพี่น้อง ก็ครั้งแรกที่ออก ตั้งแต่ใหญ่ค่ายไม่รู้ผมเลยครับเด้อ เจ้ากองหนุนครับผม เจ้ากองหนุนก็เป็นตัวล่าสุดนะครับผมที่เอามา นำเขาค่ายมา จักสิเป็นจังไดดอกครับพี่น้องดินมันนำทางปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ปันว่านกต่อหลุด ก็อยู่บ้านเพิ่นขันดีอยู่ครับผมเอามาได้สองสามมื้อแล้วเพิ่นขันดีอยู่ก็เลยพาออกมาหมายเลยสิเป็นจังไดก็ได้ จักสิขันให้บ่ขันเด้อครับเด้อแล้วก็ได้ฟังอยู่ในป่าครั้งแรกพร้อมๆกันนี่แหละครับผมพี่น้อง นี่ครับสภาพไม้ นี่ครับสภาพไม้ เป็นโคกครับผม นี่นกป่าขันอยู่นี่ นี่เสียงกลางๆ นี่ครับผมว่าจะใส่ขึ้นเลาะนี่ครับพี่น้องนี่ หาต้นไทรเลาะนี่แหละจะสิเป็นจังได นี่สิมนก็ไปใส่หุ่น เอา หาต้นไทรก่อนครับพี่น้องเป็นจังไดค่อยว่ากัน เจ้ากองนุ้นนี่ วงนอกถือว่าผ่านเลยครับผมพี่น้องตั้งแต่ว่างสาวครับผม นำเลย ว่างสาวปุ๊บก็นำมาตลอดครับผมเรียกแล้วก็สลับโยนมาเรื่อยๆ แต่ว่านกป่าเนี่ยยังบ่เข้าไปไกลอยู่แต่ว่าหลายครับผมขันอยู่อ้อมขางอ้อมแอวอยู่ตอนนี้ หันบ่มีตัวใดเข้าไปอยู่ ได้ยินเสียงเรียกเสียงคู่กันแต่โคบๆอยู่ในป่าครับผม สิมีตัวใดเข้าไปสู่ให้บ่พี่น้อง ตอนนี้เจ้าของนนกำลังดึงเอาอยู่ครับผมกำลังขันโยนเอาอยู่ นกป่ารวมแล้วนะครับพี่น้อง ตีตะไลเขารวมเลยครับผม ตีตะไลเขาไปรวมเรื่องยานี่ สู้อยู่ครับสู้อยู่ได้ยินเสียงคู่อยู่พี่น้อง คู่สองเสียงอยู่ครับผม มันนกป่าออกแล้วทีครับพี่น้อง คือบ่เห็นขยับตัว โอ้เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วอีทั้งพะเนียด ซื้อพะเนียดขึ้นไปครับผม โอ้ยางอุ้ยไปอุ้ยมาอยู่ครับผม ซื้อพะเนียดขึ้นไปครับผมห่างบ่ห่างเลยพี่น้องเต้นขยับลงมาแล้วขยับมาแล้ว ขยับมาแล้ว ยังบ่เถียงนะครับเด้อก้มซองก้มซองอยู่ สู้ได้ซ้ำใด โอ้ ส่งบ่สู้เนาะบาดนี้เนาะ โอ้ย คือบ่สู้คือบ่สู้ ย่างอวยไปอวยมาอยู่ครับผมหันหน้าหันหลังอยู่ตอนนี้ ลงไหนบ่พี่น้องลงไหนบ่โอ้ย เอาก้มซองละโอ้ยหางตั้งเทะเลเลย หยดปก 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 อึบ อุ้ยหนาสั้นนะครับหนาสั้นแล้วพี่น้อง หนาสั้นเลยครับบัดนี้ หนาสั้นครับพี่น้องหนาสั้น เอา รุ่นครับรุ่นโอ้ยหัวใจเต้นแห้งแท้ ตึบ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 จุบัดนี้ สู้อยู่ครับสู้อยู่นกป่าสู้อยู่ โอ้ยโอ้ย เต้นหน้าเต้นหลังอยู่บัดนี้ มาแล้วขึ้นไปแล้ว โอ้ย ยังอวยหน้าอวยหลังอยู่บ่แล้ว เอาเอา นกปลายเสียงน้อยก็เจ้าของหนุนอยู่เด้อครับเด้อ ของหนุนคู่ไปเรื่อยๆครับผม เต้นหน้าเต้นหลังหัวหน้าหัวหลังอยู่เอาบ่เนี่ยเอา แม่นละแม่นละ หุย ว้าย ยุงก็กัดเพราะยุงนะครับพี่น้องยุงหลายหลายครับผม ใส่ระบาดขึ้นไปเอาเต็มมาแล้วเต็มมาแล้ว อึบ อึบโอ้ย เอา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  โอ้คู่ดีอยู่ครับผมเจ้าของนู้นก็ได้พี่น้องวงในคู่ดีอยู่ครับผม คู่เรื่อยๆอยู่ ว้ายขึ้นเป็นเครื่องบนบาทนี่ เบิ่งสั้น เบิ่งสั้น คือสิบ่สู้ อึ๊บโอ้ย โอ้ยหัวใจหักวามเหมือนนึงพี่น้องเอ้ย หัวใจหักวามเลย เอามามาลูกมา คู่อีกไหม เอาคู่ดีอยู่ครับผมคู่เรื่อยๆอยู่ โดด โอ้ย ยังหวนหน้าหวนหลังอยู่ครับพี่น้องย่างวนหน้าวนหลังอยู่กับผมผมยอมโดดใส่ค้อน เรื่องหน่อยๆนึงก็ได้ เอาคู่สู่เรื่อยๆก็ผมนกป่า โดด โดดว้าย เล็กน้อยๆนี่เด้อครับพี่น้องอ่ะ ต้นหนานี่ครับมันโกยลงมากับแมนแล้วเด้อ อึ๊บ อึ๊บโอ้ยยังจังอยู่ โอ้โดดล่วงใส่โดด นั่นน่ะเอาไหมเอาไหมโดด โดด โดด อึ๊บ เอา นะ โอ้ย ใจสิลาดสิขูดนะพี่น้อง โดด โดด โดดเข้ามา โอ้ย โอ้ย นิ่งได้บาดนี่ มีนกป่าตัวนึงเขามาครับผมอยู่ต้นบักต้องด้านหลังสูงๆใหญ่ๆนะครับผมอยู่ปลายพี่น้อง แต่มาบ่เถียงหรอกครับผมมันว่าตดปอดเบิ่งอยู่ อย่าอย่าให้ภาวนาใหญ่เขามาพร้อมกันครับผม คันเขามาไล่กันออกรถ เอาเต็มมาแล้วเต็มมาแล้ว โอ้ยอยู่ตัวหนาต่ำๆครับผม เต็มจอดต้องมากับแม่นโดเด่น โอ้ยไปแล้วนกปลาตัวที่เขามา ออกแล้วครับผมนกปลาตัวที่เขามาตัวที่สอง หาหมองเขาบ่ได้บ่ให้จังได อึ๊บเรียบร้อย เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ย เถื่อสีได้โอ้ย สะใจครับสะใจพี่น้องเรียบร้อยครับผม เจ้า กองนุ้นครับผมจัดแต้มแรกแข้งมันให้เลยออกข้างแรกครับผมพี่น้อง สุดๆครับผม อ๋อ มันมันแล้วบาทนี่ โอ้เด้อครับพี่น้องอยู่พุ่นนะครับเด้อพุ่นแล้วครับผมนกปลาตัวที่สองเขามาอยู่ไปนี่ครับไปว่าต้องนี่ แล้วก็ตีตะไลเลยพุ่นครับออกไปเลย นี่ครับนก ตัวอยู่นี่เดี๋ยวผมจะพาเขาไปเอาลงน้ำกันครับผมขี่มอเตอร์ไซค์เขาไปเลยพี่น้อง ข้านยาง เรียบร้อยครับผมพี่น้องนี่ครับผมมาฮอดแล้ว นี่ใส่ต้นมะขามนี่ นกยังไหลเลยครับยังขันอ้อมทีบอยู่พี่น้อง เออ ดินปับปับปับย้อนเอาเดี๋ยวผมจะปลดลงมาเบิ้งน้ำกันครับผมพี่น้อง โอ้ ข้ายังมาบาดนี่พี่น้อง ข้ายังมาบาดนี่ บรุษ นกสิรุด มันดีง่ายยังไงเนาะปะนี้ง่าขามปะนี่ โอ้หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วโอ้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  โอ้ไปหนีบง่าบะขามไว้ อืม เออมาละบาทนี่ ออกมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม ปลา ตัวผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม คือสิบเป็นตัวแม่หรอกโอ้ลายงามพี่น้องลายงามอยู่เอาเดี๋ยวปลดไม่เบิ้งเท่ากันครับผม ยังได้ก็ได้ โอ้คือสีดินแท้เนาะ พญาใหญ่คือดินแท้พญาใหญ่นะ โอ้งามอยู่พี่น้อง อ๋อ ปลดเอาไม่เบิ้งกันครับผม เนี่ย แต้มแรกของเจ้ากองหนุนครับผมพี่น้อง ง่ายค่ายมา ได้ สองสามมือครับผม ออกครั้งแรกเลย ก็เป็นนกปากเบาเลยแหละครับผมถือว่าปากเบาอยู่วงนอกนี่ขันหาดีโหด วงในนี่ที่เห็นกับคู่อย่างเดียวครับผม คู่หยุดคู่หยุด ยังบ่ขึ้นคักปานใด ที่บ่โอ้แต่ว่านกปลา ตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับผม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับผมไล่มาเบิ่งลวดเบิ่งไล่น้ำกันเป็นยังไงก็ได้ เอ้ย อืม นี่ครับผมพี่น้อง ออกมาแล้วครับผม นกปลา ไล่ถือว่าไล่งามอยู่ครับผม ไล่ดีพี่น้อง นี่ ไล่เพิ่งก็ได้ เป็นนกเสียงกลางลุ่งครับผม ตีตะไลออกมาจาก ฝั่งนั้นเลยแหละครับผม นี่ ตีตะไลออกมา จาก ต้นดูไง เขารวมเลยครับผม เรียบร้อยพี่น้องนี่สุดยอดบ่ นี่ครับไล่ ข้ามไหล นี่ครับข้าม ข้ามหอดกลเลย พี่น้อง ข้ามกอดดัก อ๋อสุดยอดสุดยอดละ โอ้ตื่นเต้นครับผมพี่น้อง บ่ได้กำขาดนบ่ยังดอก เธอจะได้กำขาน้ำเพิ่น เอา มันหมันแล้วมื้อนี้ กะ จะน้อมเพิ่น อ่า โทรเข้ามาแล้วครับผมว่าตอนนี้เพิ่น อ่าที่ตามมาสมทบครับผมใส่ไปล่อกันอยู่หมาย ก็อีกหมายหนึ่งครับผมพี่น้องก็ใกล้ๆกันนี่แหละก็บ่ไกลดอกครับผมก็ห่างกันอยู่ประมาณจักกิโลนึงนี่แหละ ก็สิได้เดินทางเข้าไปหาจ่าน้อมแล้วครับผมพี่น้อง เอ่อ ว่าสิต่ออยู่หมายนี้อีกจักหมายสองหมายก็คือสิบ่คือดอกครับผมแต่จ่าน้อมเพิ่นรอโดนถ่าโดน เอาจังได๋ค่อยว่ากันไหมครับผมพี่น้องบ่ถ้ามีเวลามีนั่นโอกาสก็สิขึ้นมาอยู่ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับผมพี่น้อง ก็ สุดยอดแล้วครับผมเจ้ากองหนุนครับผมฝากติดตามผลงานเพิ่นได้เอ่อเพิ่นไว้เด้อครับเพราะว่าเพิ่งรับตัวเข้ามาใหม่ครับผมพี่น้อง ก็ อาจจะเป็นกำลังหลักอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นนกที่ปากเบาถือใจอยู่ดอกครับผมขยันขันหานี่ วงในสิบ่ปานได้ดอกติคือจังใด ก็รอเบิ่งเรื่อยๆครับผมพี่น้อง ก็ฝากติดตามผลงานเพิ่นไว้ครับผมเจ้ากองหนุนครับผมออกครั้งแรกแหกมันกะนี่แหละครับจะเลยเพิ่นแต้มแรกมาเลย เอาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปเนาะครับเนาะจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปฝากพี่ตอนน้องไปนำกันครับผม สำหรับคลิปนี้ผมสวัสดีครับ